The sky. Light.
กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับพบกับรายการหิวข้าวขาหมูนะวันนี้ก็จะมาเล่น Stardew Valley ต่อเลยนะครับจาก อี พี แรก เออขอพูดนิดนึง ผมขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่กดเข้ามาดูแล้วก็รับชมเกมที่ผมลงไปนะ เป็นเช่น House of Iron โฟร์ แล้วก็เกม Stardew นะครับ เกม Stardew เนี่ยจะแหวกแนวจากคอนเทนต์ช่องผมไปเลยเนาะยังไงผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่กดเข้ามาดูแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมเนาะไม่มีอะไรมากเดี๋ยวไปรับชมในเกมกันต่อเลยนะ พอวันที่สองครับ อันดับแรกเราก็ต้องรดน้ำก่อน แต่จดหมายค่อยไปดู โอเค ต้นสุดท้าย อ่า โอเคครับ ประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวผมจะเอาดอกไม้เนี่ยไปให้เฮลี่นะฮะ อันนี้อะไรอ่ะ จดหมาย ไง สวัสดี ฉันเพิ่งกลับมาจากการตกปลาน่ะ เธอควรมาที่ชายหาดบ้างนะจากวิลลี่ครับ อันนี้ เป็นชาวประมงเนาะ อ่า ที่เขาอยู่ชายฝั่งแล้วเรา เรายังไม่ได้เดินไปเลย เข้าเมืองกัน เดี๋ยวเอาดอกไม้ไปให้เฮลี่เสร็จ เดี๋ยวเราจะเดินสำรวจเมืองกัน กันให้ครบเลย โอเค ตอนนี้อีเวนต์ใหม่นะครับ ก็คือไปชายหาดก่อนห้าโมงนะครับ อันนี้แต่มันแน่นอนอยู่แล้ว อันนี้ยังไม่ได้เลยประกาศ เรา เรายังไม่ได้ทักทายอีกแปดคนนะ เดี๋ยวจะเพิ่มมีมาเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะเพิ่มมาเรื่อยๆ ไหนดูซิวันนี้มีภารกิจอะไร อา อาบิเกลต้องการเห็ดนะอันเนี้ย เดี๋ยว เอ่อ ผมยังไม่กล้ารับ ก็คือผมยังไม่รู้ไงว่าเห็ดมันหายังไง แต่ในป่าน่าจะมีแหละมั้ง อ่ะ เดี๋ยวลองรับภารกิจดูก็ได้ครับอันนี้ ไหนๆเขาให้มาเราก็ต้องทำสักนิดนึง โอเคครับ ภารกิจที่เราไม่เคยลืมเลือนก็คือคุ้ยขยะ <laughs> คุ้ยขยะนี่เอง มีอะไรไหม ไม่มีอ่ะ แต่รอบที่แล้วเราได้เป็นอันนี้เลยนะ ช็อกโกแลตแท่งเลยนะ โอเคครับทุกคนไปกันต่อเลย เฮลี อุ้ย ลูจาโคล่า กูไม่เอา ออกไป ไฟเบอร์ ไฟเบอร์ นี่เฮลี่อุตส่าห์เก็บบ้านให้เลยนะ เฮ้ย หวัดดีพ่อหนุ่ม คุยกันหน่อยสิ เจ้าหนุ่มวินเซนต์ เออ ผมเป็นฝรั่งเหรอเนี่ย ผมทรงผมเหมือนฝรั่งขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ย ไอ้หนู เอ็งนี่ตาถึงจริงๆ I'm fine thank you เฮลี่ เฮลี่ไปไหนแล้ว เปิดแผนที่เลย อ่า ฉัน อ่า ผมหาเฮลี่ไม่เจอทุกคน เฮลี่ไปไหนอ่ะ คนไม่สนิทกับเอมิลี่อ๋อแฮร์รี่อยู่ด้านบน แฮร์รี่เขาแต่งหน้าอยู่อะเอาไว้ก่อนละกันเนาะเดี๋ยวเราไปชายหาดก่อนละกัน เอ้ยเจ้าหนู เจ้าเจสสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับ เราทักทายยังน่าจะทักทายแล้วนะคนนี้ เหมือนหรือหรือว่ายังวะน่าจะยังมั้งเดี๋ยวไปชายหาดครับเดี๋ยวไปหาของแล้วก็มาอันนี้กันด้วย โอเคครับเข้าฉาก cutscene โอ้ย ดูบุหรี่ฟินเลยนะลุง สุดหล่อเดินมาไม่เห็นยังในลุงเอ้ย จิบิลเล่เฮ้ยว่าไงไอ้ลูกชายได้ยินมาว่ามีคนย้ายเข้ามาในเมือง ดีเลยในที่สุดเจอกันสักทีลุงก็หายไปไหนมาดีกว่าผมมามาตั้งนานแล้ว เออ ฉันพยายามที่จะบอก ฉันพยายามที่จะออกเรือไปทะเลต้นต้นเดือนแล้วล่ะเป็นเดือนแล้วล่ะมันเป็นอะไรที่คุ้มสุดฉันขายปลาดีๆได้เยอะเลย อืมฉันมีเงินจะซื้อเบ็ดคันใหม่ได้เลยแหละ ก็ดีเลยสิลุง ฉันอยากให้เจ้าเบ็ดเก่าที่เคยใช้กับเธอน่ะมันเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะเพราะมันตกปลาได้เข้าขั้นเทพเลยแหละ โอ้ยดีเลยครับลุง ลุงคันเบ็ดคันเบ็ดแรกของเรานะครับอันนี้ คือเอาง่ายเบ็ดคันแรกอะเบ็ดกากๆคันอันนึงหมู่บ้านนี้เป็นแหล่งน้ำดีเพียบเลยมีปลาอยู่ทุกชนิดเลยขึ้นอยู่กับดวงแล้วว่าจะตกได้ไม่ได้ใช่ไหม โอ้ใช่ ร้านของฉันกลับมาเปิดแล้วอ๋อโอเคครับได้เลยรับซื้อฉันรับซื้อทุกอย่าง อืม ได้เลยลุง ไว้โอกาสหน้าผมจะไม่เอามาขายกับลุงนะเพราะลุงกดราคานะครับอันนี้ ถือว่าลุงไม่รู้มือนะ เออลุงไม่รู้มือนะครับอันนี้ แต่เราโชว์ skill การตกปลาขั้นเทพของเราเลยดีกว่า เฮ้ย สวยเลย โอเคผมเอาสักประมาณสองตัวก่อนเลยกัน คือผมก็ไม่อยากขิงว่าถ้าคือแบบถ้าผมมานั่งทั้งวันก็คงได้เป็นพันตัว หอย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 ไอ้พวกนี้ไปขายได้ราคาแพงอยู่นะทำไปเล่นไป เออแฮร์รี่บ้านเปิดหรือยัง แฮร์รี่ แฮร์รี่น่าจะไปข้างนอกแล้วนะเนี่ย อ่าใช่แฮร์รี่ไปข้างนอกแล้ว แฮร์รี่ไปสวนสาธารณะไปสวนไปอันนี้ครับไปอะไรนะอ่าที่เด็กเล่นอ่ะ เดี๋ยวเราไปหานะ เฮลี่ เดี๋ยวผมจะเอาดอกไม้ไหมครับเฮลี่นะ อ๋อมานั่งยืนอยู่ตรงนี้เอาไปเลย อุ้ยนั่นเป็นไงแฮร์รี่ชอบอ่าอาปากค้างฉันบอกว่าขอบคุณนะ โอเคครับเดี๋ยว คุยปกติรองเท้าเธอสวยนะ ทำมาจากพลาสติกหรือเปล่าโอ้โห อันนี้ทรงเกียรติแล้วนะเนี้ย น่าเบื่อจังเอ้า น่าเบื่อแล้วจะมายืนตรงนี้ทำอะไร อันนี้คืออะไรหอนาฬิกาเหรอ เพลิงเพนิแกน ล็อกไว้ อืมเอาไว้ก่อนละกัน ระหว่างนี้ผมขอเดินสำรวจแป๊บ โอเคมาทักทายดีกันดิมิเทรียสเขานี่มีระบบนิเวศมากมายอ่าฮะเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์เราต้องพูดอย่างนั้นก็ไม่ก็ไม่ผิดอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวนะไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวผมซื้อซื้อนี้เพิ่มแล้วกันซื้อโปเตซื้อซื้อ potato เพิ่มอ่าไงคืนแรกเนี่ยก็ต้องประกอบไปยังไงบ้างครับลุงเลวิสก็ดีนะลุงฉันไม่จะซื้อของร้านนี้ประจำเลยก็ไม่แปลกอะลุงมันดีกว่าโจจ้าโคล่าใช่ไหมล่ะฉันไม่จะซื้อของที่ร้านนี้ประจำเลยอ่ะลุงอันอันนี้ลุงรูปแล้วนะโอเคเอ้ยเขากำลังออกกำลังกายกันอยู่นี่คือจังหวะเวลาเหมาะเจาะที่เราจะไปทักเขาชื่อโจดี้เอ้ยยาหายใจเข้าหายใจออกเขาเขาออกกำลังกายอยู่นะแคโรไลน์สวัสดีเธอคงเป็นปูเจ้าของฟาร์มที่ย้ายเข้ามาใหม่ชนะฉันชื่อแคโรไลน์โอ้สวัสดีครับจะมองฉันตอนนี้ฉันหน้าแดงเหือมทั่วไปหมดแล้วเออผมให้ใช่ฉันเหรอเป็นของขวัญที่ใส่ใจมากเลยขอบคุณจ้านี่เขาออกกำลังกายอยู่นะเราเราพวกเราจะไม่ไปกวนเขาแล้วนะนี่เหมือนเราไปยุ่งไปยุ่งกับเขาเกินไปเอ้าเลิกแล้วขอซื้อโปเตโตซื้อมาสิบเม็ดเลยเหรอได้ครับจัดไว้ดีแต่พลังงานเราจะพอหรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่งเออทุกคนผมว่าของหาหาของป่าน่าจะยากแล้วนะเนี่ยก็คือไอเห็ดแดงไอเห็ดเห็ดแดงที่เขา request มาเป็นของอาบิเกลก็คือยากอยู่นะมันเป็นเห็ดแดงอะทุกคนมันมันยากนะของป่าตอนนี้ก็ไม่น่ามีด้วยมั้งตอนเนี้ยเราเจอแต่เนี้ยทิ้งเลยดีอันนี้แล้วกันเนี่ยเราเราได้เป็นอันเนี้ยก็คือมันไม่ใช่เห็ดแดงมันมันไม่ใช่เห็ดแดงมันเป็นของอย่างอื่นที่มันไม่ใช่เห็ดแดงอ่ะอืมไม่น่ามีอะไรนะทุกคนเดี๋ยวไม่งั้นผมจะรีบกลับไปปลูกอันนี้ก่อนโปเตโตเมื่อกี้ผมเจอใครสักคนที่อยู่ตรงนั้นเดี๋ยวไปทักทายจึ๊บลีอาสวัสดีคุณเพื่อนบ้านเราทั้งคู่ต่างอาศัยอยู่นอกเมืองแบบนี้มีความหมายอะไรหรือเปล่านะเน่ลีอาคิดจะจีบผมเหรอรู้ทีครับผมฮอตเกินผมยังไม่เอาใครนะตอนเนี้ยเจ๊ดพูดเหมือนมึงหล่อมากอะพูดเหมือนมึงเลือกได้อะ <laughs> อันนี้หลังบ้านเราผมขอเคลียร์ทางแป๊บโอเคเก็บไม่ได้นะครับอันนี้ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยแต่ตอนนี้ขอเคลียร์ทางเข้าไปก่อนอันนี้เดินได้นะอาจจะล้มนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรเราอันนี้ได้โอเคครับประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวผมรีบทำก่อน โอเคครับ ไปคืนที่สองกันเลย คืนนี้ไม่มีอะไร ขอดูสภาพอากาศก่อน อันนี้รู้สึกว่าดวงเรามานะ พรุ่งนี้จะมีฝนตก เอ้า ฝนตกแล้วคุณจะรดน้ำทำไมเนี่ย เฮ้ย ลืมมาของขาย เราได้เมล็ดอันนี้มาใหม่แล้วนะ เออ เป็นกาดสูตรครับ สูตรครับ โอ้ ผมลืมเอาของขาย โอ้ ตายแล้ว แล้วฝนตกอย่างนี้ เราต้องตกปลา ใส่เลย ตึมตึมตึม อันนี้เอาให้เฮลี่ดีกว่า แต่ดวงใจเราคบกับเฮลี่แล้วนะ ประเด็นน่ะ เนี่ย หัวใจจะไม่ขึ้นเลย โอ้ แล้วผมจะรดน้ำทำไมอ่ะ เฮ้ย ตังค์เหลือสิบสองบาท คุณเป็นยาจกแล้วเนี่ย โอเคทุกคน เดี๋ยวผมรีบไปที่ก่อน ปลาก่อน ปลาก่อน ปลาสำคัญที่สุด เพราะว่าฝนตกมันจะได้ปลาดี ไปแล้วทุกคน หืม คืออะไรอ่ะ มัน มันคืออะไรอะทุกคน เยลลี่ทะเลน เป็นเยลลี่ที่หายาก เฮ้ย จริงปะเนี่ย ผมตกได้ไงอ่ะ เฮ้ย ผมตกได้ไง เดี๋ยวเอาของไปเก็บที่บ้านรอบนึงก่อน แล้วเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเราวิ่งมาใหม่ เอาปลาไปขาย ชิวๆ ชิวๆไป วันนี้ผมน่าจะตกปลาทั้งวันนะ ไม่น่ามีอะไร เดี๋ยวอันดับแรกเราไปหาเฮลี่ก่อน เอ๊ะ อะไรอ่ะ นี่มันเมล็ดอันนี้ไม่ใช่หรอ ปลาในบ้านเขาเพื่อ เอ้ย เปลี่ยน เปลี่ยน เฮลี่เขาไปไหนอ่ะ ปล่อยเฮลี่ไปสักวันก่อน ตอนนี้เอาเงินเราก่อน เงินเราไม่มี เดี๋ยวผมขอดูภารกิจแป๊บ ภารกิจมันขึ้น ภารกิจมันขึ้น วันนี้ขอดูปฏิทินหน่อย วันนี้วันที่สาม ไม่มีประกาศในวันนี้ผมยังหาเห็ดไม่ได้เลยอ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปที่ฟาร์มก่อน แต่เนี้ยผมขอไม่ขายนะ ไอ้เจลเนี่ย ไอ้เยลลี่ทะเลอ่ะ ผมขอเก็บไว้ก่อนละกัน อันนี้ผมขอเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวรีบไปตกปลาก่อน เฮ้ย ผมได้ ผมได้ปลาลิ้นหมาว่ะทุกคน เชียร์ดาวทองด้วย ได้ทั้งปลาได้ทั้งกล่อง ทิ้งเหอะ โอ้ ได้ปลา อุ้ย ทองอีกแล้ว เอ้ย ผมได้ปลาอะไรบ้างเนี่ย ปลาเฮอร์ลิง แล้วก็ปลาแอนโชวี ปลาซาดีนปกตินะครับอันนี้ โอ้ย สิ่งที่ผมตกได้มา อุ้ย มันดีมากเลยอะ เดี๋ยวผมกลับบ้านอีกรอบแล้วมาตกต่อนะ โอเค เดี๋ยวปลาทองเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บไปแล้วกัน ผมจะไม่เอาไปขาย โอเค ไปต่อ ต่อ แฮร์รี่กลับมาบ้านยัง เอ้ย แฮร์รี่กลับมาแล้ว สิ่งเดียวที่ฉันชอบเกี่ยวกับเมืองนี้คือชายหาด โอ้ย แฮร์รี่ ไป ว่า ว่าแต่เราไปชายหาดด้วยกันไหมอ่ะ อ่า จริงด้วย ซาดีน เฮ้ย ผมได้อะไรอ่ะ งูทะเลเหรอ ปลาไหล ปลาไหล <laughs> ตกได้ปลาไหลบอกงูทะเล เฮ้ย ผมได้ ผมได้ทองมาสองอันแล้ว เดี๋ยวลองขายสักอันดู เฮ้ย ปลาอะไรอ่ะ เฮ้ย ผมได้ทองอีกแล้วอ่ะ มันคือปลาอะไร ปลาฮาลิบัต เป็นปลาแบรนด์ที่ก็สวย เก็บ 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 เก็บเลย เก็บเลย โอ้ย ทุกคน ของโคตรดี เนี่ย ของดีมากเลยนะเนี่ย ผมได้เป็นปลาลิ้นหมาทอง แล้วก็ปลาอาริบัต แล้วก็ปลาไหลนะฮะ ปลาไหลทอง แต่จะมีปลาไหลแบบทองกับไม่ทอง เดี๋ยวของทองเนี่ย เดี๋ยวของทองผมจะเก็บเอาไว้นะ โอเค ถึงบ้านก่อน โอเค ขาย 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 ขายเลย ที่เหลือเก็บครับ ปึ๊บปึ๊บ นี่ของทองที่ตกได้วันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวนอนสรุปยอดกัน การประมงเลเวลครับบวกหนึ่งสวยเลย อุ้ยวันนี้เราขายแบบขายปลาได้มาตั้งเยอะแน่ ทุกคนดูของดิเห็นปะการประมงเราได้ตั้งเจ็ดร้อยเก้าสิบสามบาทถือว่าเป็นเป็นเงินยื้อชีวิตเราเลยนะดิวันนี้ยอดก็จะได้ประมาณนี้ครับที่เราทำการตกแล้วขายไป สองตัวตัวตกตัวละสี่สิบบาท อันนี้เป็นอันนี้ก็ได้ตัวละสามสิบบาทปลาไหลอุ้ยปลาไหลร้อยหกสิบ ฮะ ร้อยห้าสิบเลยเหรอโอเคครับยังไงผมขอ ฝากอันนี้ไว้ด้วยยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Oh yeah, oh yeah, I got that bling, oh yeah ชื่อละนางฟ้ามีจริง everything is oh yeah คือหนึ่งในแก๊งนางฟ้าจะใครคว้าละลา oh yeah, oh yeah ถ้าผมเดิน